คนทีเดียว
ใช่ค่ะ
ยังไงผ่านมาและอย่าผ่านไปแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องพิษณุโลกที่มาร่วมงานลอยกระทงนะครับค่ำคืนนี้เป็นอีกหนึ่งสีสันของงานลอยกระทงจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยเวที
ค่ะ
ของราชภัฏนะครับลอยกระทงนานาชาติ International ลอยกระทงนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ
ค่ะสำหรับชุดการแสดงต่อไปนะคะที่เรานำมาให้ท่านผู้รับชมได้รับชมกันนะคะเป็นการแสดงจากสาขาวิชาการภาษาไทยนะคะในการแสดงที่มีชื่อว่า รักข้ามคลองค่ะ
รักข้ามคลองจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ อ่ะเจ้า มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย สาวสวยนางแรกมาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ มาพร้อมกับ ประเพณีการลอยกระทง สาวสวยบ้านอยู่คนละข้ามคลอง
ยิ้มหน่อยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
น้องทองกวาวเสื้อม่วงอ้าวอ้าว พบกับพี่คลาวชุดหลากสี น้องปูเป้สู้ไหมจ๊ะ เจ้า เฮ้ เฮ้ เฮ้
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามครอกมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
อ้าวขอเชิญพบกับพี่คลาวครับ
ทน พี่ทน พี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
บึด
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
บึด บึดจับบึด
รักมันปากราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรัก
มารักกันรักกัน
ต่อจากนี้ไปเป็นการเกี่ยวพาราสีกันนะครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไฟฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
ไป
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
เกือบถึงฝั่งแล้วค่ะอ้าว
รักมันปากราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรัก
มารักกันรักกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทองกว